สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ นะคลิปที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ คลิปจากช่องสบายสไตน์ลุงโจนะครับ นะมาอัปเดตครับ นะการรีโนเวทบ้าน สไตล์สถาปนิกครับและก็วิศวกะนะฮะ นะตอนนี้ก็น่าจะเดินมาถึง อี พี ที่เก้าสิบสามแล้วมั้งนะ เออ น่าจะเป็น อี พี ที่เก้าสิบสาม นะครับ หรือยังไงนะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับ วันนี้นะลุงโจพามาอัปเดตนะครับนะ การก่อสร้าง ที่อัปเดตขึ้นในช่วงวันสองวันนะครับนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงของประมาณบ่ายสองโมงของ วันที่สิบเจ็ดครับวันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะภาพที่เห็นอยู่ก็คือ อยู่ที่หน้าบ้านของลุงโจนะครับ เดี๋ยวเข้ามา ชมการอัปเดตเลยนะครับว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างนะฮะนี่ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการเคลียร์พื้นที่นะครับ นะการเคลียร์พื้นที่หน้าบ้าน นะที่ จะเตรียมแผนที่จะ ทำทางเดินแล้วก็ สวนหน้าบ้านนะครับ นะโดยทีมช่างนะอีกท่านหนึ่งนี่ก็ นะกำลังเคลียร์งานเคลียร์พื้นที่ครับ นะหลายคลิปนะที่ทุกท่านเห็นบริเวณด้านหน้านี้ นี่จะรกมากนะครับนะจะรกมากนะเพราะว่ามีเศษ กระเบื้องเศษอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ นะตอนนี้ทีมช่างเขา เตรียมการที่จะเคลียร์พื้นที่นะครับเนื่องจากว่า ในส่วนของการทำงาน นะที่เป็นไซต์งานที่เป็นโครงสร้างนะครับหลักๆเนี่ยมันก็เสร็จเกือบหมดแล้วนะเห็นไหมฮะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น ในส่วนของชั้นดาดฟ้านะครับ แล้วก็ทำที่เขาเรียกว่าไม้ระแนงกั้นเอาไว้หมดแล้วเห็นไหมฮะนี่ นะเป็นเป็นแนวที่ เรียกได้ว่าเสร็จสิ้นนะครับ รั้วที่เป็นรั้วเหล็กก็เสร็จแล้วนะครับ นะก็เหลือเฉพาะการเก็บกระเบื้องครับเมื่อวานเนี้ย นะทีมงานก็ได้มายาแนวกระเบื้องนะครับก็ยังต้องล้างกระเบื้องอยู่นะฮะเนี่ยเพราะว่ามัน อ่ามันยังเป็นคราบอยู่นะซึ่งก็จะมีการยาแนวอยู่ส่วนหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ยาเห็นไหม นะตัวที่ยาแนวก็จะมีมีสีเหลืองๆแบบนี้ตัวที่ยังไม่ยาเห็นไหมฮะเนี่ยฮะด้านเนี้ยก็ยังไม่ยาแนวนะครับ แต่ว่าทีมช่างเขาเองก็เร่งที่จะเคลียร์งานครับดู เนี่ยตอนนี้คือการทำงานของช่างอีกท่านหนึ่งนะฮะที่รับหน้าที่ ในการเคลียร์พื้นที่ทางด้านข้างนี้นะฮะซึ่งลุงโจก็จะวางแผนทำสวนครับนี่นะฮะในแผนผังที่วางเอาไว้ นะได้เขียน แบบแปลนออกมานะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ในมือของลุงโจนี่ก็ออกแบบเองนะครับนะโดยจะมี ในส่วนของ ตัวที่เป็น อันนี้ก็คือทางเดินนะครับนะ ตัวตัวในบ้าน นะครับแล้วก็จะมีทางเดิน นะเดี๋ยวออกไปดูหน้างานจริงๆนะครับ นี่ตัวนี้คือช่องที่เป็นหน้าบ้านนะครับ นะที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมถ้าถ้ามองถ้ามองไปก็จะเห็นอ่าเป็นเป็นตรงเนี้ยนะตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็จะ อ่าทำให้เป็น อ่าในส่วนของทางเดินครับ นะซึ่งในรูปเนี่ยนะครับนะมองออกไป นะก็ จะเห็นเป็นทางเดิน นี่มองของจริงจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะทุกท่านดูตรงนี้นะฮะลุงโจเองต้องชี้ไม่ถนัดนะตัวนี้อันนี้คือทางเดินนะฮะนี่ช่องนี้เลยนะครับจะลงช่องนี้นะครับ นี่มองอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมอ่าแล้วก็ อ่าที่เห็นอยู่ฝั่งตรงเนี้ยนะฝั่งตรงเนี้ยนี่นะนี่ก็จะมาตรงนี้ครับนี่ นะครับนะเพราะว่าลุงโจวางผังเอาไว้ก็ตีโค้งครับ นะก็จะมาฝั่งนี้นะฮะนี่นี่นี่กำลังปรับพื้นที่อยู่แล้วก็มาทะลุตรงนี้ นะครับ นะตรงที่เห็นเป็นนี่นี่ช่องนี้นะฮะก็คือประตูตรงนี้ครับ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นประตูนะฮะนี่ เปิดเลื่อนได้นะครับลุงโจก็จะใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งเมตรครับนะเพื่อ เพื่อที่จะเชื่อมบ้านของคุณยายครับเนี่ย นะผังก็ออกมาเป็นแบบนี้นะนี่นะตอนนี้นายช่างเขากำลังเคลียร์อยู่ครับ นะฮะ นะโดยจะมีการวางตัวหนอนนะครับตัวหนอนลุงโจเอาแบบง่ายๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูซื้อแบบมาแล้วครับนี่ นี่นะฮะนี่ก็คือแบบครับ นะเป็นแบบเหล็ก นะแบบเหล็ก ที่ใช้สำหรับในส่วนของการอ่าเรียกได้ว่าให้ช่างเขาเทเทพื้น นะครับนะโดยใช้ ปูนซีเมนต์ กับในส่วนของทรายครับ นะพอเสร็จแล้วหมาดๆนะลุงโจก็จะให้เขาเอา นี่แหละแผ่นเหล็กตัวนี้ครับวางทับลงไปแล้วก็กดลงไปตอนที่ยังมันยังไม่ไม่แห้งนะเรียกว่าหมาดๆนะครับนะมันก็จะออกมาเป็นช่องแบบอิฐเรียงแบบนี้เลยนะครับประหยัดต้นทุนนะฮะ นะโดยลุงโจเองก็ วางผังเอาไว้ นี่ เห็นไหมฮะก็จะทำเป็นเป็นช่องแบบนี้นะครับ นะ อ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่ง นี่นะฮะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ดูดูไม่ออกนะแต่ว่าอันนี้ลุงโจคุยให้ฟังเฉยๆนะฮะว่านะลุงโจจะใช้แบบตรงนี้เลยฮะที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะเดี๋ยววางไว้ก่อน ถ่ายไปด้วยนะแล้วก็ อธิบายไปด้วยก็อาจจะมองภาพไม่ชัดนะครับ นี่นะฮะ อ่าถ้าวางไว้นะครับ นี่นะก็จะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้คือหน้างานจริงนะฮะเดี๋ยวลุงโจก็จะให้เขาลงซีเมนต์เทซีเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะวางแบบนี้แหละนะครับนี่นี่ฮะวางแล้วก็กดลงไปครับนะแบบพิมพ์เขามีความกว้างสามสิบเซนติเมตร ยาวหกสิบเซนติเมตรครับ ก็เท่ากับกระเบื้อง เอ่อเล็กๆสองแผ่นนะครับ ต่อกันนะครับ ก็จะเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับ ดูโอ้สวยงามนะฮะ นี่ลุงโจก็ออกแบบเอาไว้เรียบร้อยนะครับ นะก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันว่าแผนงานที่ลุงโจวางเอาไว้ มันจะออกมาแบบไหนนะครับ นะ ซึ่งด้านตรงนี้นะครับ เดิมทีก็จะเป็นสวนหน้าบ้านนะครับ เห็นไหมฮะ นะก็จะมีต้นต้นหมากเรียกว่าต้นปาล์มนี่แหละนะครับ อยู่ซุ้มหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วก็มีอีก อีกกอหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยนะแต่ว่ามันมันขวางทาง บ้านนะครับ ก็เลยเคลียร์ออกไปนะครับ ตอนนี้ก็จะปรับพื้นที่นะฮะจะเห็นด้านนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟุตบาทบ้านนะครับ นะซึ่งเดิมทีมันจะมีขอบ นะขอบซีเมนต์เก่าๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวลุงโจก็ใช้ขอบตรงเนี้ยนะครับ ลงทราย นะลงทรายนะฮะ เราก็จะปูกระเบื้องแบบนี้เลยนะครับนะ เห็นไหมที่เห็น อ่ามันก็จะมีมันก็จะมีขอบเดิมก็จะทำแบบนี้นะครับ นะ อ่าแล้วก็มันก็จะจะมีขอบตรงเนี้ยที่มันเป็นขอบเดิมที่เป็น บ่อปลาเดิมนะเนี่ยฮะเห็นไหมมันจะ โทรมๆตัวเนี้ยนะก็จะใช้ขอบตัวเนี้ยนะครับ ปูด้วยทรายนะฮะส่วนที่เหลือที่เป็นดิน แบบนี้นะลุงโจก็ จะปูด้วย หินคลุกนะหินคลุกที่ที่ที่จะใช้ก็เม็ดประมาณนี้ครับนี่ อันนี้คือบ้านของคุณยายนะ เห็นไหมฮะนี่ แต่ว่าของคุณยายไม่ได้ออกแบบอะไรนะครับเทหินคลุกไปอย่างเดียวไม่มีสไตล์ใดๆนะแต่ว่าลุงโจก็ก็จะทำนะครับอันนี้คือด้านข้างครับนะจะรกหน่อยนะ นะเดี๋ยวช่างเขาเคลียร์ก็จะสะอาดครับนี่ตอนนี้นายช่างเขากำลังเคลียร์พื้นที่ด้านข้างอยู่นะครับ นะก็แข่งกับฝนนะฮะ อันนี้ซึ่งก็จะขนเอา พวกเศษ ที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเศษกระเบื้องเศษอิฐอะไรต่างๆนะครับนะตอไม้อะไรต่างๆเพื่อที่จะปรับระดับนะครับ นะก็จะเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับ นะโดยมีไฮไลท์ก็คือต้นลำไยต้นนี้นะลุงโจจะเก็บเอาไว้นะ เก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็จะออกแบบให้มันอยู่กับเป็นธรรมชาติด้วยนะครับนี่ นี่นะทีมงานมาแล้วนะครับนี่นะ โอ้ทีมงานเออเขาเรียกว่ายาแนว ทีมงานยาแนวมาแล้วนะครับ เออมากันทั้งครอบครัวเลยนี่นะนี่นะ นี่คือทีมงานยาแนวนะนี่นะฮะนี่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะเข้างานครับมาจะเก็บงานแล้วนะครับ อ่า นะเอาอันนี้ก็คือ ในส่วนของทีมงานนะครับนี่จะช่วยกัน นะฮะ รูปแบบที่ออกแบบเอาไว้นะก็จะเป็นหินหินภูเขาหรือว่าหินเกล็ดแบบนั้นแหละนะครับ นะก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมนะฮะ นะเพราะว่าพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาแบบไหน นะครับซึ่งมันก็จะอพอดีกับในส่วนของร้านค้าพอดีนะครับ นะลุงโจไม่ค่อยได้ถ่ายให้เห็นนะปกติแล้วเนี่ย อ่ะโซนนี้จะเป็นโซนติด กับร้านค้าของปนุษนะครับ ซึ่งลุงโจก็จะทำเหมือนกันนะฮะนี่ อันนี้ดูสภาพตอนยังไม่ทำนะครับยังมีเพดงเพดานนะยังต้องทำอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะออกมายังไงนะเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ นะแล้วก็เนื้องานในส่วนที่ยังค้างอยู่ก็ตรงนี้ครับนี่ ด้านนี้คือด้านข้างครับดูสภาพมันยังมันยังไม่รีโนเวทนะครับอันนี้คือขึ้นโครงเอาไว้เฉย นะครับ นะซึ่งเป็นด้านข้างนะ นะเดิมทีก็จะมีโอ่งน้ำพวกนี้นะครับ นะลุงโจก็ให้ช่างเขาทำโครงคลุมเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำเป็นห้องเก็บของ นะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็จะเก็บของอยู่นะฮะนี่ นะก็จะมีงานก็คือหนึ่งจะลาดลาดพื้นเป็นซีเมนต์ครับไอ้พวกไหพวกโอ่งเนี่ยก็จะออกทุบทิ้งหมดเลยนะฮะ นะแล้วก็จะ เอ่อ เอ่อจะทำเทคอนกรีตครับนะใช้รถมิกนะพวกโอ่งสามสี่ใบเนี่ยก็ทุบทุบทิ้งแล้วก็ทำให้เป็นเป็นพื้น เป็นพื้นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นตัวรองพื้นเลยนะเห็นไหมฮะดูสภาพเมาส์ตอนยังไม่ renovate จะเป็นแบบนี้ครับ นะเดี๋ยวลุงโจจะพาไปดูอีกงานหนึ่งนะ ซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำในร้านครับ นี่ตัวนี้ช่างคันชิตเขากำลังเอ่อ เอ่อทาสีครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะฮะนี่คืองานที่จะต้องทำต่อไปอีกในเฟสที่สอง นะครับหลังจากเสร็จข้างนอกนะฮะก็จะมีงานพวก สวนอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยงานไฟฟ้านะฮะก็จะเป็นโซนตรงนี้เลยลุงโจไม่ค่อยถ่ายข้างในให้เห็นนะฮะนี่ก็คืองานที่ทีมงานช่างคันชิตเขากำลังทำค้างเอาไว้ครับ นะก็ทำเพดานเอาไว้กันก่อนนะครับยกโครงอะไรขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นงานอีกงานหนึ่งนะฮะซึ่งก็ เป็นร้านมินิมาร์ทของปนุษนะฮะนี่ นี่สภาพมันเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมทะลุออกไปก็จะเห็นเป็นเป็นเป็นตัวบ้าน นี่มุมนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นนะฮะนี่ นี่ก็เก็บ ยาแนวเอาไว้เรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่มุมที่ออกไปก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะมุมนี้เลยนะฮะ นะซึ่งงานตัวนี้นะก็จะทำต่อจาก เสร็จข้างนอกนะฮะนี่ก็จะเป็นเหลืองานเพดาน อ่ะแล้วก็จะมีงานไฟฟ้าครับดูปนุษเขากำลัง งอนอยู่กับการเช็คของนะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดู นี่นะตัวที่กำลังทำอยู่ตรงนี้นะก็คือห้องน้ำ นะครับนี่นะในช่างคันชิตเขา กำลังทาสีครับตัวนี้ห้องน้ำเก่าจะโซมากนะครับลุงโจไม่ได้ถ่ายให้เห็นเลยนะครับตอนนี้ทำการรีโนเวทแล้วก็คือยกพื้นขึ้น เดิมทีพื้นเขาจะต่ำครับ ยกขึ้นประมาณสักยี่สิบเซนได้นะครับนะต้องต้องเสริมด้วยนี่เลย นะฮะบันไดหนึ่งขั้น นะครับแล้วก็ปูปูกระเบื้องนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีการอาบน้ำเดิมทีจะเป็นห้องห้องน้ำแล้วก็ ใช้สำหรับซักผ้านะฮะเนี่ยฮะ นี่ตอนนี้ก็กำลังลงสีพื้นนะครับ นะแล้วก็ทาสีเพดานครับ นะแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสุขภัณฑ์เป็นโถสุขภัณฑ์ นะครับนี่ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ นี่แล้วก็เปลี่ยนประตู นะครับ เปลี่ยนประตูใหม่ ยกจากพื้นขึ้นนะครับขนาด เจ็ดสิบคูณเมตรแปดสิบนะครับนี่ อันนี้คือภายในห้อง ห้องเอ่อน้ำเก็บของของ ร้านค้าของปนุษนะฮะ ซึ่งก็จะมีงานที่ปิดปิดช่องลมเห็นไหมฮะนะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ข้างบนก็จะเป็นช่องลมโปร่งๆโล่งๆนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เนี่ยก็คืองานที่ที่ที่อยู่ในส่วนของห้องห้องน้ำ อ่าของปนุษนะครับ นะก็คิดว่าน่าจะจบงานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะยาแนวก็จบครับตัวเนี้ย นะฮะ นะเดิมทีก็จะมีเครื่องซักผ้าตัวนี้แหละนะฮะที่อยู่ข้างในแต่ลุงโจก็ ทำเครื่องซักผ้านะครับในจุดนี้ให้ปนุษใหม่นะครับ นี่โซนด้านนี้นะยังเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังของร้านค้านะครับ นะซึ่งสภาพโดยรวมมันก็จะรกแบบนี้เลยนะฮะดู นะฮะซึ่ง เห็นไหมจะมีไซต์งานอยู่นะเดี๋ยวช่างขันชิตเขาจะ ทำการเก็บงานห้องน้ำนะครับ นะอัปเดตให้เห็นนะฮะว่า งานก่อนที่ทำแล้วก็หลังทำมันเป็นยังไงนะครับ นะอีกหน่อยนะสภาพทางด้านนี้นะครับก็อาจจะได้ทำเป็นห้องเก็บของซึ่ง โซนนี้นะลุงโจจะไม่มีอะไรทำมากมายนะครับก็จะมีการ เทพื้นแล้วก็จะใช้สังกะสีเก่าครับที่เป็นอลูซิงค์หรือว่าเมทัลชีตนะฮะนี่ทำโครงเหล็กครับ ปิดนะฮะปิดปิดปิดประมาณสัก เม็ดหนึ่งนะครับนะแล้วก็จะตีระแนง นะครับ นะให้มันโล่งๆนะครับเอาไว้สำหรับโซนตากผ้า อะไรต่างๆเนี่ยประมาณนี้เก็บของครับตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องได้ต่อเอ่อเนี่ยนะ ต่อเขาเรียกว่าใช้ แผ่นสังกะสีเนี่ยออกมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าไอ้ที่ตั้ง เสาเนี่ยมันมันดูสั้นสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวพอทำเป็นห้องแล้วมันจะสาดครับฝนอาจจะสาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีหนึ่งว่า จะแก้ไขยังไงนะครับจุดนี้เพื่อไม่ให้มันสาดนะเท่าที่เห็นอยู่ก็ ประมาณสักสิบกว่าเซนได้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของบริเวณหน้างานด้านนี้นะครับนี่ นี่ส่วนทางด้านหลังอะไรต่างๆนี่ก็ยังยังไม่ได้ทำนะฮะ นะสิ่งที่ค้างเอาไว้มันจะจะมีสีครับนะที่เห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเป็น ไม้เทียม สีเดิมนะฮะซึ่งลุงโจไม่ได้ไม่ได้เอาสีนี้นะนะก็ยังค้างกันอยู่เห็นไหมครับก็คงจะต้องเก็บงานนะครับ ส่วนด้านข้างนะก็ จะปูด้วยหินเกล็ดเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ทำตอนนี้นะฮะนี่นะ นะฝนยังตกอยู่ครับ นะก็มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้เห็นนะฮะว่า บ้าน สบายของสไตล์ลุงโจเนี่ยนะฮะเนี่ยโดยทีมงาน วิศวกะของเราเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเกือบปีแล้วนะครับนะทำปีที่ผ่านมาประมาณเดือนตุลาครับ นะนี่เป็นหลังที่สองนะครับเศษซากของนี่เลย นะสังกะสีเก่าๆลองดูนะฮะนี่มันโทรมขนาดไหน นี่ไหมฮะลุงโจก็ไม่ขายนะเอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวค่อยชั่งกิโลขายทีเดียวครับเอาไว้เอาไว้ทำรั้วอะไรให้มันคลาสสิกนิดนึงนะครับนี่ นี่ก็คือบริเวณด้านข้างครับ นะทัวร์ให้เห็นนิดนึงนะฮะนี่นะ คลิปนี้นะฮะเอาแบบ กว้างๆนะครับนะจะได้เห็นบรรยากาศ กันไปนะครับนะฮะส่วนแผนงานด้านนี้นะครับนี่ก็ จะยกระดับพื้นขึ้นนะครับนะ พี่น้องเห็นคงจะเห็นนะฮะนี่นะมันจะมีหนึ่งระดับพื้นดิน แล้วก็มี คอนกรีตตัวเนี้ย แล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมเป็นขั้นเป็นขั้นอยู่เนี่ยคือมันอันตรายครับนะฮะเวลาที่ลูกค้ามาเนี่ยมันก็เดินลำบาก เวลาเราขนของก็ลำบาก ฝนตกมามันก็จะลื่นนะครับด้านนี้อันตรายเดี๋ยวลุงโจก็จะยกระดับให้มันสูงเท่าระดับตรงนั้นเลยนะครับ นะจนมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ จะรับกับ บริเวณที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นลานด้านหน้านะครับซึ่งก็ได้คุยกันเอาไว้แล้วนะครับตามผังที่ลุงโจถ่ายเอาไว้ตอนต้นคลิปนะฮะ นะก็ คอยดูนะครับอีกหน่อยนึงก็ น่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ นะส่วน อีกงานสุดท้ายนะที่จะให้ช่างเขาทำก็จะเป็นโรงรถครับเนี่ยเห็นไหม อ่าตรงนี้มันจะมีรถเก่าสองคันจอดเป็นซากอยู่ตรงนี้ลุงโจเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์นะฮะเราก็จะมีเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยคันเก่าๆนี่แหละนะก็ลุยใช้อีกคันหนึ่งแต่ว่าก็จะทำโรงรถอยู่จุดนี้ครับ ทำเป็นลักษณะของเพิงหมาแหงนนั่นแหละหรือว่าเป็นทรงหลังคาโมเดิร์นนะนี่นะ นะก็เอาไว้สำหรับจอดรถได้ สี่คันครับน่าจะเอาสักสี่คัน เพราะว่าคันนี้ของของคุณตาเดี๋ยวก็จอดตรงนี้แล้วนะครับก็คงจะให้จอดอยู่ตรงนี้ลุงโจก็จะทำอีกเป็นเป็นสี่ เป็นสี่ช่องนะครับ นะก็จะจบงานแล้วนะฮะนะทำโรงรถนี่ก็น่าจะจบงานแล้ว นะก็คงจะไม่มีอะไร นะครับแล้วก็จะปิดงานสุดท้ายที่บ้านลุงโจนะจะอยู่โซนทางด้านหลังครับ นะด้านหลังนี่จะมีอีกอีกอีกโซนหนึ่งนะฮะนี่นะที่ที่ที่กั้นสังกะสีเอาไว้เนี่ยนะ อ่าต้องทำครับเพราะว่าตอนนี้เอาไว้เก็บของจิปาถะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะที่ที่เคลียร์ออกมาจากทางทางด้านนี้เห็นไหมที่ช่างเขาทำอยู่ตรงเนี้ยก็เอามากองอยู่ตรงนี้เลยนะเศษเหล็กพวกนี้ก็ขายได้นะฮะนี่นะ นะก็จะทำจุดนี้อีกแต่ว่าจุดนี้ต้องรอหลังฝนครับน่าจะหลังออกพรรษาโน่นแหละครับนะถึงจะได้ทำต่อไป ต้องเก็บของออกมาให้หมดแล้วจะมีการลาดพื้นนะครับนะแล้วก็ทำห้องอะไรต่างๆเป็นห้องเก็บของนะครับ นี่ก็คือโดยรวมนะครับนะ คลิปนะ อี พี ที่เก้าสิบสามหรือเก้าสิบสี่นะจำไม่ได้แล้วนะครับนะก็ให้เห็นนะครับว่า ทีมงานนะครับ นะของนายช่างคันชิตก็กำลังทำกันอยู่เรื่อยๆนะครับ นะอยู่กันเกือบปีแล้วนะครับนี่ให้เห็นบรรยากาศที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ นะเก็บเอาไว้เป็นสตอรี่ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่แล้วก็ส่วนตรงนี้นะ นี่ในช่างตัวเลขของเรานะฮะก็กำลังประดับประดา พ่นสีครับเนี่ยลุงโจ นะไปสั่งไอ้เหล็กดัดนะครับที่เป็นลายผีเสื้อดอกไม้นะฮะใบไม้นี่เห็นไหมเดิมทีถ้าทำเสร็จถ้าเป็นสีก็จะเป็นแบบนี้ครับเอามาตกแต่ง แต่ว่าสีตัวเนี้ยมันไม่เข้ากัน นะหมายความว่ามันเข้ากันเกินเนาะนะฮะมันมันมันเป็นสีโทนเดียวกัน นะครับ มองไกลๆมันจะออกเป็นสีเดียวกันนะเดี๋ยวเราก็จะจะเปลี่ยนนะครับสีจากสีเขียวใบตองอ่อนตัวเนี้ยมาเป็นสีเขียวเข้ม แบบนี้นะนะที่นายช่างตัวเลขเขากำลังทำอยู่นะครับ นะซึ่งทำออกมาแล้วนะครับ สีมันก็จะออกมาประมาณนี้นี่นี่นี่ตัวเนี้ยเห็นไหม นะมันก็จะออกมาประมาณเนี้ย นะซึ่งจะมีความแตกต่างหน่อยนะครับ นะส่วนตัวที่ที่รื้อออกมาจากตรงตรงนี้ก็จะเอามาเอามาเสริมนะครับในช่องตรงนี้เห็นไหมครับนี่ตัวนี้ยังไม่มีใส่เห็นไหมฮะถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาก็ติดตามดูนะฮะ นะส่วนโซนด้านในนะครับก็เหลือเฉพาะในส่วนของอไฟฟ้าครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะเดี๋ยวทีมช่างคันชิดกับทีมงานก็จะลุยนะครับในส่วนของโซนด้านในครับ แม่นะมีตัวเล็กมาด้วยครับนี่นะ เออมาช่วยคุณคุณแม่นะครับนี่นะ นี่นะฮะเป็นเป็นคนเขาเรียกว่า เป็นผู้ควบคุมนะฮะนะ นี่ ด้านนี้นะฮะนี่เห็นไหมมันยังมืดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมฮะส่วนด้านนี้ก็ยังไม่มี ระบบไฟฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวก็จะทำ นะครับข้างข้างใน อ่าข้างนอกเนี่ยให้เสร็จนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะฮะนี่ที่เป็นช่องอ่าขึ้นไปข้างบนนะฮะนี่ นี่ข้างบนอ่ะดึงโจขึ้นไปเพราะว่าได้เปิดแล้วเนี่ยเนี่ยฮะพาพี่น้องขึ้นไปชมนะฮะเนี่ยบันไดเขาก็ทำออกมาแบบนี้แล้ว นะแต่ส่วนข้างข้างข้างบนจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อย เนี่ยด้านนี้ ยังค้างงานอยู่นะครับ โอ้นายช่างเขาหามตัวนี้ขึ้นมานะเป็นเทวดาครับนะ นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอามาติดเอาไว้ที่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ข้างบนมองจากข้างบนไปจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม นะลุงโจถ่ายแต่ข้างล่างไม่ค่อยได้ขึ้นมาข้างบนสักที นะครับข้างบนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ นะก็ยังไม่เสร็จครับดูสภาพยังยัง ยังอ่าเขาเรียกว่ายังใช้แผ่นสังกะสีอะไรต่างๆ กั้นเอาไว้อยู่นะครับ ส่วนกระเบื้องนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่อีกห้องหนึ่งที่ลุงโจนอนก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้อง อ่าระเบียงนะครับเห็นไหม นะก็จะทำ อ่าออกมา ไปเรื่อยๆครับไม่มีแบบไม่มีแปลนนะครับ นี่ก็คือมองอีกมุมชั้นสองนะฮะก็จะเป็นแบบนี้โดยรวมครับนะบ้านของลุงโจ นะโซนนี้ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะ นะข้างถัดไปจะเป็นบ้านของคุณยาย นะครับอยู่ท่ามกลางเนี่ยบ้านนอกธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่ มองให้เห็นหน่อยนิดนึงนะนี่นะ นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นโซนของร้านปนุษนะครับ ที่ว่าจะทำต่อไปเห็นไหมมันจะติดกันแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยมองมองออกไปจะเป็นผืนแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเขตที่ ที่ลุงโจต้องทำนะฮะดู สภาพเขาเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ โอเคนะฮะยังไงก็ลาไปก่อนครับคลิปนี้ยาวๆครับ